สวัสดีค่ะ พี่พลอยนะคะ ค่ะ วันนี้พี่พลอยมาแนะนำเว็บไซต์และระบบสารสนเทศนะคะสำหรับนิสิตกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นิสิตต้องรู้ก่อนนะคะว่าตัวเองอยู่สถานะไหนนะคะ สถานะของนิสิตนะคะมีอยู่2สถานะด้วยกันนะคะ 1 สถานะผู้นำกิจกรรมก็คือนิสิตเป็นผู้จัดโครงการกิจกรรม 2 สถานะนิสิตทั่วไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาเริ่มสถานะแรกกันเลย ผู้นำกิจกรรมกันนะคะ ในการที่นิสิตจัดโครงการกิจกรรมนะคะ นิสิตก็ต้องมีการวางแผนการจัดโครงการกิจกรรมนะคะ และเราก็ต้องรู้ว่ารูปแบบการจัดโครงการกิจกรรมเราว่าจะจัดภายในหรือภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเราจัดโครงการกิจกรรมภายนอกมหาวิทยาลัย เราก็ต้องมีการขอใช้รถมหาวิทยาลัยนะคะ เรามาดูระบบสารสนเทศที่จะใช้ในการขอ ดูรถ มหาวิทยาลัยกันนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องเข้าที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วน้องก็เลื่อนมาที่ข้างล่างสุดนะคะ แล้วน้องก็จะดูนะคะเมนูบุคลากรตรงนี้นะคะ น้องเข้าระบบกองอาคารสถานที่นะคะ พอเข้าระบบนะคะ น้องก็ไปดูตารางวันที่น้องจะเลือกจัดโครงการนะคะว่า ตารางที่น้องจัดนะคะ วันนั้นมีการขอใช้รถหรือเปล่านะคะ ถ้าตารางว่างไม่มีการขอใช้รถนะคะ นิสิตก็สามารถที่จะขอจัดโครงการกิจกรรม และขอใช้รถในวันนั้นได้ค่ะ และในส่วนของระบบ สารสนเทศกองอาคารสถานที่นี้นะคะ ก็สามารถตรวจสอบนะคะ ในวันที่น้องได้ทำการขอใช้รถแล้วนะคะ ดูว่ารถที่น้องขอใช้ ไปนั้นจะได้หรือไม่ได้นะคะ น้องก็ดูในที่ข้อมูล ระบบสารสนเทศกองอาคารสถานที่นี้ได้นะคะ ค่ะ ในส่วนที่2นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า ขอเชิญบุคลากรเข้าร่วมโครงการหรือเชิญมาเป็นวิทยากรนะคะ น้องๆส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์ชื่อถูกหรือผิด ก็ คือพิมพ์ตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ นี้เรามาดูนะคะในส่วนนี้ว่าให้น้องพิมพ์ชื่อ ของบุคลากรในมหาวิทยาลัยให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ไปที่เว็บไซต์ของม.บุรพาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูข้างล่างนะคะ ไปที่ระบบบุคลากรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องก็ไปที่ระบบบุคลากรเดิมนะคะ ค่ะ น้องไปที่เมนูรายชื่อตำแหน่งสังกัดปัจจุบันนะคะ ค่ะ น้องก็สามารถค้นหาชื่อที่น้องต้องการที่จะเชิญเข้ามาร่วมโครงการหรือมาเป็นวิทยากรได้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนที่3นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเรื่องเอกสารที่จะจัดโครงการกิจกรรมอะค่ะ ว่าเราต้องไปเตรียมเอกสารและต้องส่งเอกสารอะไรบ้างนะคะ เราไปที่เว็บไซต์ของกองกิจการนิสิตนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ไปที่คณะและหน่วยงานนะคะ ค่ะ ไปที่ เมนู กองกิจการนิสิตนะคะ เมื่อเข้าเว็บไซต์ของกองกิจการนิสิตแล้วนะคะ น้องก็ไปที่งานกิจกรรม และไปที่แบบฟอร์มเอกสารต่างๆนะคะ ค่ะ น้องไปที่เลือกเอกสารที่น้องต้องการ ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เช่น เอกสารการจัดโครงการกิจกรรมนะคะ ค่ะ น้องก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารและตัวอย่างของเอกสารได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของผู้นำกิจกรรมนะคะ เมื่อนิสิตจัดโครงการกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ นิสิตก็อย่าลืม ไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ในการรายงานจัดโครงการกิจกรรมให้พี่พลอยด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆและเพื่อนๆที่ การเข้าร่วมกิจกรรมนั้นนะคะ มีหลักฐานในการเข้าร่วมกิจกรรม และมีการ และจะได้เป็น ขอโทษนะคะ เราก็จะได้มีหลักฐานในการ เข้าร่วมกิจกรรมในทรานสคริปต์ในกิจกรรมนะคะ ค่ะสถานะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสถานะนิสิตทั่วไป ก็จะเป็น ระบบสารสนเทศของกองกิจการนิสิตนะคะ ที่มีให้นิสิตในการบริการ ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะมีโครงการกิจกรรมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ โครงการกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นโครงการที่น้องๆเข้าร่วมนะคะ น้องๆต้องเมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้วนะคะ น้องๆต้องเข้าไปยืนยันการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมนะคะ เพื่อจะได้ทรานสคริปต์กิจกรรมเป็นหลักฐานการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ในส่วนนี้กิจกรรมที่น้องเข้าร่วมนะคะ มีทั้งกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ ตลอดการศึกษาตลอดระยะเวลาที่น้องศึกษานะคะ ค่ะ ก็จะมีระบบผ่อนผันทหารนะคะ ระบบทะเบียนราษฎร์นะคะ ระบบหอพักนะคะ ระบบจองคิวส่งเอกสารกยศและกลอนะคะ ระบบทุนส่งเสริมการศึกษานะคะ และระบบหางานพาร์ทไทม์ค่ะ ค่ะ ในส่วนของพี่พลอยนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากสงสัยหรือ จะต้องการสอบถามนะคะ ในส่วนนี้นะคะ สามารถติดต่อพี่พลอยได้นะคะ ที่ชั้น 2 งาน กิจกรรมและพัฒนานิสิตนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ